วันนี้ทำเมนูเลยนะ
ดงพายุ
ต้มพะโล้เหรอ
ฮะ
<laughs> อันนี้
อุ้ยเธอเธอเธอ อือหือเห็นไหม
นิ่มมาก
วันนี้บ้านเงียบจังนะครับทุกคนแม่ก็ไม่อยู่ส้มก็ยังไม่ตื่นเลยแล้วก็ผมก็เตรียมของไว้อยู่ตรงนี้นะครับผมไม่เตรียมของไว้อยู่ตรงนู้นเพราะว่า กลัวน้ำอุ่นขโมยอีกก็เลยเราเปลี่ยนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนล้างจานอยู่ตรงนี้ล้างผักล้างหมูอยู่ตรงนี้หมดเลยโอน เธอขโมยไม่ได้ใช่ไหมเบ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 สวัสดีครับทุกคนผมยุ่นนะครับวันนี้นะครับผมก็ใช้วัตถุดิบหมูนะครับหมู เห็นไหมครับทุกคนจะจันชิ้นใหญ่ไหมครับวันนี้ต้องใช้ชิ้นใหญ่แบบนี้นะครับอาหารในวันนี้ชื่อดงพายุกนะครับดงพายุกดงพายุกแปลว่าอะไรจริงๆผมไม่รู้นะครับน่าจะภาษาจีนนะครับภาษาจีนหรือว่าภาษาสมัยก่อนเกาหลีแต่ว่าชื่ออีกแบบหนึ่งก็ต้มหมูแปดชั่วโมงต้มหมูหกชั่วโมงอย่างนี้ก็ได้นะครับหลายๆคนชอบจาจังเมียนใช่ไหมครับนี่นะครับร้านอาหารจาจังเมียนก็ขายนี่ดงพายุกด้วยแต่อันนี้ก็แพงไปนิดนึงเพราะว่าต้องต้มนานนะครับปกติก็ต้มหกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมงบางทีอะต้มสิบกว่าชั่วโมงก็มีนะครับให้แบบหมูนิ่มๆอะไรเงี้ยใส่เข้าปากปุ๊บละลายหมดเลยอะไรเงี้ย ผมก็อยากกินมากเลยนะครับทุกคนแต่เราไม่ใช่เป็นร้านอาหารใช่ไหมครับวันนี้ผมก็ไม่ไม่ต้มนานขนาดนั้นนะครับหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็ทำคนเดียวกันนะครับเดี๋ยวไม่แน่ใจส้มตื่นก่อนหรือว่าผมทำเสร็จก่อนผมก็รีบทำดีกว่า หมูอันเนี้ยแม่ซื้อมาให้เห็นไหมครับเขาเจี๊ยเลยเอ้ย นี่อะไรอ่ะจุก <coughs> แล้วก็วันนี้ ใช้หม้อของแม่ด้วยนะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยจะจัง อันนี้ เรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับทุกคนจริงๆที่เกาหลีอันนี้หายากนะครับช่วงนี้สั่งที่อินเทอร์เน็ตได้แต่ว่าไม่สั่งที่อินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับต้องไปไชน่าทาวน์ถึงจะซื้อได้นะครับแต่ว่าทุกคนรู้ไหมกับผมก็ซื้ออันนี้ที่ไหน ร้านคุณลุงอยู่ตรงเนี้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปหนึ่งนาทีผมก็เจอปุ๊บเลยหาง่ายมากแล้วก็ราคาถูกด้วยเจ็ดบาทถ้าผมไม่เจออันนี้ที่ร้านคุณลุงใช่ไหมครับวันนี้ผมก็ไม่คิดจะทำอันนี้แล้ว
ฮัลโหล
ตื่นแล้วเหรออัมปังแมน
ตื่นแล้วจ้าวันนี้ทำเมนูเลยนะ
ดงพายุ
ต้มพะโล้เหรอ
ฮะ
<laughs> เธอซื้อเครื่องพะโล้มาอ้าวแล้ววันนี้จะต้มกี่ชั่วโมงคะ
วันนี้เหรอครับชั่วโมงเดียวพอ <laughs> เปลืองแก๊สเราไม่ใช่เป็นร้านอาหารหั่นหมูครับแบบชิ้นใหญ่นะวันนี้รสชิ้นเล็ก
เขาจะเคี้ยวได้หรือเปล่าเธอ
วันนี้นิ่มมาก
เขารับมีดได้ก่อนไหม
เออจะรับไม่ได้หน่อยดี โอ้โหเธอโอ้โหเธอ ไม่มีอุปกรณ์เธอก็นี่ทำไม่ได้เหรอ
ทำได้
เธอเคยทำงานมาหรือเปล่านะเนี่ย
คมขึ้นไหม
อืม
ต้องจริงๆต้องหั่นก่อนต้มนะเอ้ยต้มก่อนแล้วถึงหั่นนะมันถึงจะเป็นตาเต่าสวย
วันนี้กินกินเยอะแค่ไหน
ตามวัตถุดิบก็น่าจะประมาณชิ้นที่แม่บอกประมาณเนี้ย
ใช่ประมาณนี้นะ
อืม
แล้วก็ไปต้มในหม้อแล้วต้องสองชิ้นนั่นแหละ
ถ้าไม่อร่อยก็เสียดายเนาะ
โอ้ชิ้นชิ้นหนึ่งอะใหญ่มากแล้วนะโยน เอาหนังลงเอาหนังลง
อันนี้ห้านาทีก่อนไม่ต้องใส่เยอะ
เออ
ไม่ต้องใส่นาน
ยูนใส่ชิ้นของแม่ลงไปด้วยได้แม่จะได้ไว้ทำหมูกรอบของแม่เพราะยังไงไงมันต้องต้มอยู่แล้ว
โอเค
ค่อยๆเดี๋ยวเอาขึ้นมาก็เอาขึ้นมาพร้อมกันนั่นแหละใครหิวก่อนจะกินก๋วยเตี๋ยวนะแม่มีก๋วยเตี๋ยวอยู่ถุงต้มยำ
แม่กับผมก็รอก่อนกินกินที่เดียวช่วงนี้ส้มชอบดู YouTube ของกินนะครับจริงๆผมก็ตอนแรกไม่หิวนะครับแต่ว่าได้ยินเสียงกูกูกูผมก็หิวเลยเมื่อวานก็คิดหลายรอบแล้วกินมาม่าดีหรือเปล่านะอะไรเงี้ยเธอก็ไม่ใส่หูฟังด้วยใช่ไหม
เธอเล่นเกมเธอใส่หูฟังแล้วให้เขาใส่อะไรล่ะ
โอเคต้มไม่นานนะครับทุกคนห้านาทีพอแม่ คงไม่ต้องต้มนานหรือเปล่าครับของผม
ไม่ต้องไม่ต้องพอไป
โอเคว้า อือ หนักนะเนี่ยหมูอ่ะประมาณนี้ได้ไหม
น้ำนี่ไม่ต้องเททิ้งนะ
ว้าว
ชิ้นใหญ่มาก วันนี้อร่อยชัวร์ไหม
ชูว่าชิ้นหนึ่งประมาณนี้ได้ไหม
โห
ประมาณเนี้ย
เขาเคี้ยวไหวไหมเนี่ย
เพราะว่าชิ้นเล็กไปก็มันต้มมันไม่อร่อยนะเพราะว่าละลายหมดเลยนะเธออันนี้เขาให้เธอ มีจุก
ไหนดูนมดิ
ดูเหมือนซีอิ๊วเลยอ่ะ
น่าจะมีแต่เธอแหละที่เคี้ยวได้
วันนี้ต้องต้มนานใช่ไหมถ้าชิ้นเล็กไปก็ละลายหมดเลยนะ
เหรอ
อ๋อวันนี้ต้องชิ้นใหญ่หน่อย
ผู้รู้ผู้รู้วันนี้อากาศเป็นไง
วันนี้อากาศดีนะครับอันปังแมน
ทำไมถึงเรียกเขาอันปังแมนเธอบอกว่าเขาอ้วนใช่ไหม
ไม่อ้วนอันปังแมนมันพอดีมันน่ารักอะไรเงี้ยเธอเขาหิวขออันปังหน่อยดิเอาหัวมาดิ
ชิ้นใหญ่โตมโหฬารมาก
อือหือ
มันก็มีน้ำมันอยู่แล้วเธอใส่น้ำมันทำไมอะ
คดทิ้งไงข้างในมันน้ำหมูอ่ะน้ำมันหมูอ่ะไม่ให้มันออกข้างนอกไงคดทิ้งนิดนึง
เป็นคอนโดเลย เขาพูดแค่นี้ก็หัวเราะ
อืม
มันหัวเราะง่ายจัง
เบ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 
เธออย่าพูดแบบนี้
เบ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 
อย่าติดหลาน นี่ อันนี้
อุ้ยเธอเธอเธอ โอ้ อันนี้ยังให้แบบน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้นะครับสีน้ำตาล
สีเกรียม
สีเกรียมยังให้แบบตรงทางสี่แยกหนึ่งสองสามสี่
ทุกด้าน
ทุกด้าน
สี่แยกอะไรเหรอ ใส่หม้อทำอะไรคะ
จะเริ่มนะต้มเป็นชั่วโมงหนึ่งดูดิโอ้โหดูหมูดิขอลองกินชิ้นหนึ่งดีไหม
ไม่ถ้าเธอกินเขาต้องกิน
เธอหิวแล้วว่ะชั่วโมงหนึ่งจะอดทนได้เปล่า
หิวกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาหิวตั้งแต่เมื่อวานเพราะอะไรรู้ป่ะถ้าเขาเปิดดู YouTube เกี่ยวกับของกินตลอดอ่ะ วันนี้ต้องต้มนานใช่ไหมใส่น้ำแบบ
เยอะหน่อย
น้ำตาลสองช้อน หนึ่ง สองซอสหอย
ซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรมสองช้อนนะ หนึ่ง สอง แล้วอันนี้อะไรอ่ะซีอิ๊วเหรอ
ซอสถั่วเหลือง
อันนี้ซอสถั่วเหลืองใช่ไหม
ใช่
วันนี้ใช้ซอสถั่วเหลืองไทยดีกว่า
เพราะว่าคันจังจะหมดแล้วนะ
อืมอันนี้สี่ช้อนนะครับทุกคนหนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ของวัตถุดิบนะครับทำให้แบบหมูไม่ไม่เหม็นขาวแล้วก็อร่อยหอมใหญ่หนึ่งอันแล้วก็กระเทียมวันนี้ใส่มั่วๆนะครับประมาณห้า ขิงนะครับจริงๆผมก็ไม่อยากจะใส่มากเลยอ่ะแต่ขิงต้องใส่ใส่น้อยหน่อยนะ
ซัมสไลด์อืม
อย่างนี้เหรอ
จ้ะ
ไม่ต้องไม่ไม่อยากจะใส่เยอะสามสไลด์ได้ไหม
เธอ ยังไม่ได้กินเลย
สี่สไลด์
เธอหั่นหมด
หมดเหรอไม่ได้
เธอเกลียดเธอก็ต้องกินด้วย
ประมาณนี้แล้วกันอืม ได้ไหม
น้อยไปเปล่า
ไม่น้อยอย่างนี้นะ
อืม
ถ้าใส่เยอะก็ไม่อร่อย
น้ำพอไหมเนี่ย
น้ำไม่พอก็ได้เพราะว่าอันนี้ทำให้แบบ
เราต้องต้มให้น้ำแห้งเหรอ
อืมพริกสด
แล้วไอ้เจ็ดบาทใส่ตอนไหนอะ
ตอนนี้แหละแต่อันนี้ด้วยไหมอันนี้
ใส่หมดเลยจ้ะ
อ๋ออ๋ออันนี้ซินนามอนใช่ไหมซินนามอน
ไม่รู้จักจ้ะ
จริงๆวันนี้ไม่ใช่อาหารเกาหลีนะครับอันนี้จริงๆมาจากอาหารจีนเขามีอะไรใส่ผิดหรือเปล่า
ทำไมอะ
ปกติต้องสีดำนิดหนึ่งนะ
รอก่อนรอให้น้ำแห้งก่อนอาจจะเป็นสีดำ
ถ้าไม่สีดำทำยังไงอะ
<laughs> ไม่รู้เธอดูสูตรมาเธอก็ต้องรู้ดิ
แล้วก็ใส่อันนี้นะครับอันนี้คือต้นหอมจีนวิธีกินต้นหอมจีนนานๆนะครับเก็บได้นานผมก็ใส่ถุงใช่ไหมครับแล้วก็มัดแน่นๆใส่ช่องฟรีซเพราะว่าวันนั้นเราก็ซื้อเยอะไปไง ปึ๊บ กำมือครึ่ง โอเคจบแล้วโอเคทุกคนอีกหนึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งมาใหม่นะครับ แล้วก็ทุกคนเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับผมก็เปิดไฟเบาๆอย่างเนี้ยถึงประมาณสองชั่วโมงแล้วฮึบ โอ้โห หอมมากเดี๋ยวผมก็จิ้มดูสุกแค่ไหน อุ้ยเห็นไหมครับทุกคน อุ้ย พังหมดเลยอะ อือหืออุ้ยเห็นไหมแต่ว่าน้ำน้ำยังเยอะหน่อยใช่ไหมครับตอนนี้เปิดไฟแรงได้เปิดไฟแรงแล้วก็ทำให้แบบน้ำแห้งนะครับ ว้าว ว้าว ก็อยากจะรู้นิ่มแค่ไหน ดูนะ อือหือเห็นไหม
นิ่มมาก
ละลายหมดเลยอะอันนี้คือดงพายุนะครับทุกคน นี่ถ้าใส่ปากก็ละลายหมดเลยนะก็ต้องชิมก่อนปรุงรสโอเคเปล่า
อ่าเรื่องชิม
ว้าว นิ่มรู้สึกเหมือนกินเยลลี่เลยอ่ะจริงๆ ว้าว ว้าวอร่อยอ่ะไปตักข้าวกินไหม
จ้ะ
แม่โรอยู่ใช่ไหมครับ
ว่า
โรอยู่กินด้วยกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กินกับแม่
เอ้าอันนี้อร่อยนะ
รู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ต้องตักของกินที่นี่แม่ดูดูนี่ เหมือนหอมหอมอันนี้เอาน้ำพริกใส่หน่อยมีพริกอร่อยไม่ได้ทำเองหรอกนะตลาดครับ
เขาตักให้เธอนะชิ้นใหญ่ก่อน อืมเขาให้เธอชิ้นสวยๆนะ อืม
ขอบคุณค่ะ
ผมก็ตัดชิ้นใหญ่มากอ่ะ
อู้เดี๋ยวเขาไปเอาน้ำมาให้
อืม맛있다 너무 맛있다เดี๋ยวคืนนี้ผมก็ไปดู YouTube อีกรอบนึงผมก็ทำอะไรผิดทำไมสีไม่ดำเท่าไหร่โห หมูทุกชิ้นอ่ะชิ้นใหญ่หมดเลย เคี้ยวไม่ไม่กี่ครั้งหมดแล้วนะครับนิ่มมากผมจะลองกินหนังกับเนื้อทีเดียว ว้าว
ดูเสียงเปิด
ขอบใจจ้ะ
จ้ะไม่เป็นไรค่ะ
ว้าวอันนี้ชิ้นสวยเธอมา
ผมกินไม่หมดเลย
กินหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
อืม
ดูน้ำอุ่นดิ เวลากินก็มาอยู่ใกล้ๆตลอด
น้ำอุ่นไปเลยน้ำอุ่นหมาแค่คามอน วันนี้หมูชิ้นใหญ่ใช่ไหมครับทุกคนก็เลยกินไม่กี่ชิ้นก็อิ่มแล้วนะ นี่เห็นไหมหนังอ่ะหนังใกล้จะเซกุไปแล้วหนังกับเนื้อเซกุไปแล้วเลิกกันแล้ว ทำไมไม่นั่งกินโต๊ะด้วยกัน
ยังไม่อาบน้ำ
ทุกคนจริงๆผมก็อยากจะถ่ายให้ส้มดูนะครับตอนนี้ส้มก็ไม่อาบน้ำเนื้ออกหัวเหม็นอยากจะถ่ายให้ทุกคนดูแต่ว่าส้มอาย
วันนี้ทำพอดีนะไม่เยอะเกินไป
อืม อืมชิ้นสุดท้าย
ไม่เอาค่ะ
คนละชิ้น
ไม่เอากินเลยค่ะ
อืม เรียบร้อยครับทุกคน เฮ้ยวันนี้ทำพอดีได้แล้วอาหารไม่เหลือที่ครั้งแรกนะครับทุกคนวันนี้ใช่ปะ
แล้วก็อิ่มพอดีด้วย
อืมอิ่มพอดี รู้ไหมวันนี้ทำไม ทำไมไม่เหลือแม่บอกว่าเอาครึ่งหนึ่งมาจะทำหมูกรอบไงก็เลยแม่เอาไปครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ไม่งั้นเหลือเยอะแน่นอน
ก็เลยไม่ไม่เหลือนะครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้กินดงพายุกเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็ให้แค่เจ็ดคะแนนเองรสชาติก็โอเคนะครับแต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนไม่เหมือนที่ร้านอาหารอาหารเนี้ยคืออาหารที่แพงนะครับที่เกาหลีนะแล้วก็ต้องไปร้านอาหารจีนใหญ่ๆต้องไปร้านใหญ่จะได้ขายอันนี้วันนี้ผมก็ดีใจมากนะครับเจอเครื่องพะโล้ปกติคนเกาหลีไม่ทำอันนี้กินที่บ้านบ่อยเพราะว่าเครื่องพะโล้อะหายากอะแต่ว่าที่ไทยแค่เจ็ดบาทเองซื้อสองถุงมาสิบสี่บาทเองโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ